สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาแล้วค่ะ วันนี้พาคุณมาดูคอนโดมิเนียมนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าคอนโดที่นี่ราคาน่าโดนมากๆ ที่สำคัญก็คือเป็นโครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่รามคำแหง ซึ่งอนาคตอีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ผ่านหน้าโครงการเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดก็คือสถานีเคหะรามคำแหง มีทางขึ้นลงอยู่ตรงหน้าโครงการพอดีพอดี ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อัสสกาญจน์ซิตี้รามคำแหงนั่นเอง และพูดถึงทำเลที่ตั้งที่อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้แน่นอนค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ไม่ว่าจะใช้รถส่วนตัวหรือว่าใช้บริการขนส่งสาธารณะ ออกมาจากโครงการปุ๊บขึ้นรถเมล์หรือว่าในอนาคตก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย และนอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงค่ะ เยื้องกันไปฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นเอง ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ถึง สอง ห้าง ทั้งโลตัสแล้วก็บิ๊กซี รวมทั้งบริเวณนี้อยู่ใกล้กับมีนบุรีด้วยค่ะ เป็นศูนย์ชุมชนขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียว ตลาดนัด ตลาดสด โรงเรียน โรงพยาบาล มีครบถ้วนทุกอย่าง อัสสกาญจน์ซิตี้รามคำแหงถือว่าเป็น big project เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าพื้นที่โครงการทั้ง สิบเก้า ไร่เศษเนี่ยก็จะมีทั้งคอนโดมิเนียมที่สูง ยี่สิบแปด ชั้น หนึ่ง อาคาร คอนโดมิเนียมสูง แปด ชั้น สาม อาคาร แล้วก็คอนโดมิเนียมที่สูง สี่ ชั้นอีก สิบหก อาคาร ซึ่งเมื่อรวมจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมดแล้วเนี่ยมีประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่ายูนิตค่ะ โครงการใหญ่พื้นที่ส่วนกลางเขาก็ไม่น้อยค่ะ เพราะว่ามีทั้งคลับเฮาส์นะคะ มี fitness room มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ เอาไว้ให้ลูกบ้านในโครงการได้ผ่อนคลายในวันว่างได้อย่างสะดวกสบาย และนอกจากนี้ค่ะ การรักษาความปลอดภัยในโครงการถือว่าได้มาตรฐานค่ะ ทั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งรปภ.รักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็การเข้าออกโครงการตั้งแต่ซุ้มด้านหน้าไปจนถึงตัวอาคารแต่ละอาคารต้องใช้คีย์การ์ด Access ด้วย เข้าไปดูห้องกันค่ะ ห้องพักที่เรามาชมในวันนี้นะคะ เป็นห้องขนาดประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ แล้วก็บอกกันว่าที่นี่เนี่ยขายเป็นห้องเปล่าที่เปิดโล่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการวาง layout หรือว่าการจัดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แต่ว่าอันนี้คือไอเดียที่ทางโครงการเขาออกแบบมาให้ดูนะคะ เริ่มต้นเข้ามาจากประตูห้องเลย ด้านนี้อาจจะกั้นเป็นห้องครัวด้วยผนังเบาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดูค่ะ สามารถใส่ pantry ขนาดกระทัดรัดจะอุ่นอาหารหรือว่าเตรียมอาหารก็ทำได้อย่างสะดวกสบาย และด้านนี้ค่ะ สามารถวางโซฟาสองที่นั่งนะคะ ระยะดูทีวีก็ยังสะดวกสบายค่ะ นี่ค่ะ โทรทัศน์ สามสิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ยสามารถดูได้สบายตา และด้านนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ นี่ฟังก์ชันวางไว้ให้แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นมีทั้งส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกสำหรับอาบน้ำ การใช้งานสะดวกสบายค่ะ ถ้าเป็นห้องที่เราอยู่จริงๆนะ ใน ในความเห็นส่วนตัวนะคะ โต๊ะอาหารตรงนี้จะย้ายมาไว้แทนที่โซฟา แล้วโซฟาของเรา นี่มาอยู่ตรงนี้ อยู่ติดกับระเบียง โอ้โห ได้บรรยากาศที่นั่งพักผ่อนแล้วสบายมากขึ้น ส่วนด้านนี้อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คือบริเวณที่เป็นส่วนนอน เห็นไหมคะ นี่บอกเลยว่าผนังตรงนี้เป็นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ที่เป็นหัวเตียงก็คือผนังทึบ เพราะฉะนั้นห้องนอนของเราก็จะได้ความปลอดโปร่ง ได้แสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่ แล้วส่วนด้านนี้นี่ค่ะ บิวอินตู้เสื้อผ้า ฝังเข้าไปในผนังแบบนี้ ใช้งานได้สะดวก แล้วก็เก็บของได้เยอะจริงๆด้วย จุดเด่นที่สุดของอัสสกาญจน์ซิตี้รามคำแหงนะคะ ก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่รามคำแหงแบบนี้ การเดินทางในปัจจุบันสะดวกสบายอยู่แล้ว และยิ่งอนาคตก็ยิ่งสะดวกสบายมากขึ้นไปกว่าเดิม เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีส้ม มีสถานีทางขึ้นลงอยู่หน้าโครงการพอดีพอดี คนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงาน เพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว บัตเจ็ตยังไม่เยอะ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียว ลองคิดดูค่ะ ค่างวดผ่อนชำระต่อเดือนกับธนาคาร กับค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ดีๆ สักหลังหนึ่งเนี่ย ที่นี่อัสสกาญจน์ซิตี้รามคำแหงคุ้มกว่าแน่นอน เพราะว่าผ่อนจบก็ได้ access ได้ทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ยังไงต้องเข้ามาดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการมีบางส่วนบางอาคารที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ คุณสามารถเห็นห้องจริง วิวจริงได้เลย อย่าลืมแวะเข้ามาดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ